เจ้าสบายดีท่านผู้ชมนนี้เขาก็จะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งวิธีการปลูกต้นหอมเนาะอยู่สวนเนาะอ่าอยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งวิธีการปลูกต้นหอมเนาะมาปลูกทั้งใดเนาะท่านผู้ชมอัปเดตไม่จากคลิปที่แล้วเนาะที่ค่อยเห็นลงไปที่ว่ามันมีหนานเดียวเนาะแต่นี่เขาสี่ปลูกหลายๆหายนานเลยเจ้าแต่ตอนนี้เขาก็ได้จูดขี้แกบไว้แล้วเนาะ <Yahoo! S 1> จูดไว้เรียบร้อยแล้ว คือดินมันเย็นแล้วเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาส,สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งหน่อยเนาะวิธีการปลูกเนาะเฟิ่์นกระตัดห้เบิ่หน่อยเนาะแบบนี้วันนี้คือเขาจะปลูกหนานใหญ่เลยคลิปที่แล้วมันหนาน,น้อยเนาะแปลงน้อยแปลงพัก คือใครบางคนอยากปลูกเนาะและบอกวิธีกับเบื้องคลิปนี้แล้วก็จบ,บเลยเนาะท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้อันนี้คือปลูกได้เลยมันบอกป,ปัานายได้เลย,เลยมันพอปลูกได้แบบนี้ตัดออกมามันโจเขียวเลยโดย,โดย,โดย,โดยแบบนี้ปลูกได้เลย,เลยอันท่านผู้ชมอันว่าเจอกเขียวๆแล้วเขาปลูกได้เลยเราบดจําเป็นต้องไว้มือสองมือเนาะนอันนี้เอาลงดินเราปลูกแล้วมันก็แตกเลยแล้วอันที่ว่าแบบ แบบว่ามันเอาไว้อันมือสองมือนี่คือเป็นอะไรคือเป็นบท่านเกบท่นผมปลูกตัดออกมาแล้วมันยังขาวเข้ากับป้าไว้อ้ได้อันนี้มันโจเดียวผมปลูกเพื่อเอจ้าเจ้าสงอ่าสงใสยนี่อันที่ว่าสร้างมานี่พร้อมปลูกมาเลยเนาะเจ้าเจ้าอ่าท่านผู้ชมอันนี้คือเพื่อนสร้างมาแล้วเอาตัดแล้วปลูกได้เลยเนาะอันนี้เนาะเพราะว่ามันมันเจาะเขียวแล้วมันพร้อมพร้อมปลูกได้เลยเนาะอันนี้เนาะเจ้า ขอบใจลายเดียวเขาจังสิาพาท่านผู้ชมเนาะไปเบิ่งวิธีการปลูกเลยเ oh, <no. S 1> นาะเจ้านี่เนาะท่านผู้ชมตอนนี้เขากะโพดน้ำให้มันเปียกก่อนเนาะโอ้ oh, พระเจ้าจอดมันเสียกรเพื่อตีดินเหนืมัดแต่โดยเนาะเพื่อตีดินเหนือมันแตกให้มันปลูกง,ง่ายโดยเดยนเนาะเพิ่นีนปลูกสมิธ เจ้าของสวนเพิ่นปลูกขั้นตอนปลูกเพิ่นเปลือยยังเปลือยป่วยเจ็บหรือกระเจ้าโดยโดยมันคืเป็นใายขึ้นเวลาเอาสีโดยเพราะถ้าคนหนาไม่ปุ้มเนี่ยปีตีมันจะแตกดิโดยที่มันกระแตกนะต้นนี้พ่นพุ่นปุ้นเข้ากันโดยคนพุ่นให้เข้ากันแล้วก็จังแปลงเนาะ ดินมุดซุยด้วยข้าวบาร์เ้ยถ้าแบบฟ้าช้าอันชาแนกกะว่ายุยมดินให้มันให้มันล้มด้วยให้มันล้มนาะให้มันให้มันปลูกพักปลูกง่ายได้เนาะปลูกง่ายแล้วก็เฮ็ดตัวหักเดินดีหักก็พกบัวเดินดีิด้วยดินมันแข็ง นี่เนาะท่านผู้ชมกับเพื่อนก็บอกวิธีเลยเนาะทำตามขั้นตอนนี้เลยเนาะเจ้านี่เนาะท่านผู้ชมเพื่อนก็เอาจกตบข้างๆหนานเนาะบอกให้มันเงยเวลาห้องคตเนาะตบไปเรื่อยๆจนอ้อมหนานเนาะอันนี้ก็คืออันสำเร็จเบิ่งคลิปนี้คลิปเดียวก็คือเฮ็ดเป็นแน่นอนเนาะปูกพังเป็นแน่นอนเกษตรกรเจ้าเอาเลยตามนี้เลยเนาะ ข้ากะทำตามขั้นตอนนี้เลยเนาะนี่คือเพิ่นเฮ็ดแล้วสองนานเนาะเจ้าข้าก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆแบบนี้คือกันเนาะแล้วก็ปลูกท่านผู้ชมอันนี้คืออันเพิ่นแปลงแล้วเรียบร้อยเนาะเจ้าโอเค,อเคปลูกเลยนเนาะอ่ะอย่าลืมท่านผู้ชมก่อนปลูกเลยอันปุ๋ยห้องพื้นก่อนเนาะเจ้านี่ ประทไยปุยยัยงน่ะเจ้าปุยอันปุยมงกุฎเนาะห้องพื้นไปเบริร้นเลยเนาะเบิ่งไกลๆเลย ừ, ่เือนี่เขาก็สีพร้อมสีลงปลูกแล้วเนาะท่านผู้ชม <S 2> <S 2> <S เอาหหอมาแล้วปลูกเป็นตันๆเลยก็ <S 2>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 

วิธีปลูกเ no. นาะมันมันมีมันเป็นแบบนี nice. ้เนาะสามหัวในนี <assisted horas> really? no. like ้เขาลีออกได้เลยแบบนี้ได้เลยเนาะแบบนี้แล้วเาก็ปลูกได้เลยเนาะแบ่งเครื่องเนาะแบ่งเครื่องแล้วก็ปลูกได้เลยถ้ามันติดแบบนี้ติดแห้งถ้ามันติดแห้งเขาก็ปลูกได้เลยคันว่ายังยังมีอันอ่านั่นเขาห้องจังใดอันนี้เนาะมันถ้ามันอาในนี้เขาก็ลีออกอีกเนาะแล้วก็ปลูกได้เลยจะเดี๋ยวเขามาเบิ่งพร้อม เมื่อวันพัฒนาดูียอมได้ตัดออกกาเอยเยอท่านผู้ชมนี่ครัลงปลูกเรียบร้อยแล้วเนาะีแก่คนคนซอยหลายเนาะนี่เนาะ นุ่งเงีงแลแ้ท่านเก่งเนอะนุงน่งเิงปลูกโซท่านผู้ชมเบิ่งเนะ้ะนุงน่งเิงวิธีปลูกหัวหอมเนอะท่านผู้ชมหัวหอมพันรับแล ของไทยเนาะเอามาจาก <c oughs> เ,เมืองรันแร่มอุตตะละลิตผ่านรับแลเอาเมืองอุตตะลลิต โอเคท่านผู้ชมนี่ก็ปลูกแล้วแล้วเนาะรอเอาขี้แกบโรยหน้าเนาะปลูกหน้านี่เขาก็ปลูกสำเร็จเนาะแล้วก็รอโรยขี้แกบท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมนี่ก็ปลูกแล้วเนาะเขาก็โรยแกบปลูกหน้าขี้เก่า โดยแกะปิดหน้าแล้วก็เอาน้ำฮดมันบอกรองมันนี่แล้วก็แล้วเนาะโอเคท่านผู้ชมนี่ก็เสร็จสิ้นเนาะการปลูกต้นหอมโอเคเนาะท่านผู้ชมนี่ก็แล้วแลวเนาะบบดนี้เนาะเร็จเป็นอันเช็ดสิ้นเนาะการปลูกต้นหอมเนาะท่านผู้ชมวิธีปลูกก็คือในคลิปนี้เลยเนาะเพื่อที่ว่าพายอยาก ปลูกเนาะกับเบิ้งคลิปนี้เลยกับ่มี่ยังหลายเนาะกับมีเทคนิคเล็กๆน,น้อยๆมาให้ท่านผู้ชมนะครับชมครับฟังครับเบิง้งเนาะอ่าเกษตรกร,ร,ก,รการปลูกผังเนาะหอ,หอมหรือว่าต้นหอมนั่นเองเนาะเจ้านี่กับเฮาจีได้ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะซับสไครต์ให้ช่องปอนทำกินแนเนาะเจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจหลายๆเนาะเจ้าขอบใจหลายๆบ๊ายบายท่านผู้ชม